สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซื้อบ้านหลังละ สามสิบแปด บาท ซื้อบ้านหลังละ สามสิบแปด บาท สามหลัง สุดปลื้ม แม้ต้องรีโนเวท หนึ่งจุดแปด ล้าน ทางเว็บไซต์ Daily Mail ได้รายงานเปิดใจหญิงชาวอเมริกัน แม่ลูกสองตัดสินใจซื้อบ้านราคาหลังละ หนึ่ง ยูโร หรือเพียง สามสิบแปด บาท บนเกาะซิซิลีของอิตาลี แต่มีเงื่อนไขต้องปรับโฉมให้เสร็จภายใน สาม ปี ช่วงไม่กี่ปีมานี้บรรดาเมืองหลายเมืองในอิตาลีพยายามแก้ไขปัญหาการลดประชากรด้วยการขายบ้านหลังละ หนึ่ง ยูโร ปรากฏมีผู้สนใจเป็นหญิงรายหนึ่งที่รัฐแคลิฟอร์เนียลงทุนซื้อไว้ สาม หลัง แม้จะไม่เคยมาเที่ยวที่เกาะซิซิลีมาก่อน รูเบีย เจ้าของและที่ปรึกษาด้านธุรกิจ ด้านโซล่าเผยว่าตัดสินใจซื้อไปหลังละยูโรเดียวที่เมืองมุสโซเมลี แคว้นซิซิลี เมื่อปี สองพันสิบเก้า และซื้ออีกสองหลังให้ลูกๆ หลังจากนั้นกลับมาพร้อมกลุ่มเพื่อนๆ และเครือญาติต่างซื้อบ้านไว้ที่ซิซิลี เตรียมงานที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณ แดเนียลไม่เคยไปซิซิลีมาก่อน แต่พูดภาษาอิตาเลียนได้ จึงอ่านเรื่องราวการเสนอขายบ้าน หนึ่ง ยูโร ที่เมืองมุสโซเมลี อยู่ไม่ไกลจากเมืองปาเลโม ทางตะวันออกเฉียงใต้ ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง จากนั้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเมือง รวมถึงอีเมล ขอรายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อมีข้อมูลมากพอแล้ว แดเนียลจึงเดินทางไปซิซิลี ด้วยความหวังจะซื้อบ้านสักหลัง และไม่ได้ทำเล่นๆ คุณแม่ลูกสอง เดินชมเมืองอยู่หลายวัน รู้สึกหัวใจพองโต เหมือนกับว่าตัวเองอยู่บนกองเมฆ จึงทำเอกสารขอซื้อในที่สุด ถ้าคุณได้ไปที่นั่นสักครั้ง ถ้ามีเวลาเพียงอาทิตย์เดียวจะพบว่ายังมีอีกมากมายหลายเรื่องที่นั่น จนไม่เหลือเวลาแล้ว พอกลับมาบ้านรู้สึกอึดอัดเลยทีเดียว แดเนียลกล่าว อย่างไรก็ตามหญิงนักธุรกิจจัดเวลาให้มากพอและสุดท้ายตัดสินใจซื้อบ้านสามหลังแทนที่จะเป็นหนึ่งหลังเพื่อยกให้ลูกสองคน พร้อมทั้งช่วยลูกสาวอีกคน ชื่อเซเลน่าซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ตอนนี้ทำเอกสารเสร็จแล้ว อย่างไรก็ตามแม้บ้านจะราคาถูกมาก แต่ค่าซ่อมแซมและปรับโฉมหรือรีโนเวทสูงมากกว่า หนึ่ง ยูโร แต่เนียลกล่าวว่าผู้คนต้องยอมรับความจริงในเมื่อราคาซื้อขายแค่ หนึ่ง ยูโร หมายถึงมีงานอีกมากที่ต้องปรับให้เป็นที่อยู่อาศัย กรณีของเมืองมุสโซเมลีมีเงื่อนไขว่าผู้มาซื้อต้องรีโนเวทให้เสร็จภายใน สาม ปี ไม่เช่นนั้นจะเสียค่ามัดจำ ห้าพัน ยูโร หรือราว หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ